อยากจะทำอะไรให้เธอสุขใจหนักแค่ไหนยังไงฉันไม่เคยหวั่นจะตอบแทนที่ใจเธอนั้นให้กันเสมอ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการแวะดีแวะทรีบอร์ดแบนและเจอกับโอ๊ตอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับสำนักงานข่าวทรีบอร์ดแบน วันนี้นะคะโอ๊ตมีรายงานข่าวพิเศษสำหรับลูกค้าที่สมัครใช้อินเทอร์เน็ตในสุดสัปดาห์นี้ช่วงเวลานี้ค่ะ ทรีบอร์ดแบนได้จัดโปรโมชั่นพิเศษให้กับลูกค้าชาวกรุงเทพและเดี๋ยวโอ๊ตนะคะจะส่งภาพต่อไปให้กับน้องบอมแบมค่ะผู้รายงานข่าวนะคะที่จะไปอยู่บริเวณหน้างานเก็บภาพสดๆมาให้ดูกันเลยว่าวันนี้มีลูกค้าสมัครใช้อินเทอร์เน็ตเยอะแยะมากมายแค่ไหนและกิจกรรมของเราสนุกสนานมากน้อยยังไงนะคะเดี๋ยวบอมแบมจะเก็บภาพมาฝากกันตอนนี้ขออนุญาตส่งต่อภาพไปให้กับน้องบอมแบมค่ะ
รักคนเล่นเน็ตเธอเก็ตใช่ไหม
ครับขอขอบคุณพี่โอ๊ตมากนะครับ วันนี้นะครับแบบได้มาอยู่กันที่หน้าบูธ Tree Broadband นะครับสาขา Big C รัตนาธิเบศร์สองนะครับเดี๋ยวตามมาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าวันนี้ Tree Broadband นะครับเขาจัดเต็มจัดหนักเรื่องโปรโมชั่นให้กับลูกค้า Tree Broadband ยังไงบ้างนะครับตามแบบมาดูกันเลยดีกว่าครับ
โลกจะมีเพียงเธอที่เป็นสุขใจจะไม่ยอมให้ใครทำให้ไว้วันแค่อยากมีเพียงเราเท่านั้นคู่กันเสมอ รักเธอรักคน
เดี๋ยวเราไปสอบถาม เอ็ม ซี สาวสวยกันดีกว่า ว่าวันนี้เขามีโปรโมชั่นพิเศษดีๆให้กับลูกค้า Tree Broadband ยังไงบ้าง ตามแบบมาเลยดีกว่าครับ
ชื่อ เอ็ม ซี เอ็ม ค่ะ
มี โปรโมชั่นพิเศษดีๆให้กับลูกค้า Tree Broadband ยังไงบ้างครับ
ลูกค้าท่านใดค่ะที่อยู่ที่ Big C สาขารัตนาธิเบศร์สองนะคะ แค่เข้ามาสมัครอินเทอร์เน็ตกับ
รัก
Tree Broadband ค่ะ วันนี้เรามีฟรี นอกจากฟรีค่าติดตั้งให้แล้วนะคะ นี่เลย เราแจกร่มสวยๆแบบนี้ฟรีเลยค่ะ แล้วก็ยังมีแถมกับบัตร Wi-Fi หนึ่งพันห้าร้อย นาทีด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เราจะมีฟรีค่าติดตั้ง ฟรีค่าเดินสาย แล้วก็ฟรีในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆ ให้อีกกว่า ห้าพันบาทกันเลยทีเดียวค่ะ
โลกจะมีเพียงเธอ
กิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะก็จัดการนะคะวันนี้ตลอดทั้งวันนะคะ
ที่เป็นสุขใจ จะไม่ยอมให้ใครทำให้ไว้
รวมไปถึงค่ะพรุ่งนี้วันอาทิตย์ด้วยอีกหนึ่งวันค่ะ
รักคนเล่นเน็ตเธอเก็ตใช่ไหมทำด้วยหัวใจ Love you รักมีไม่หมดเท่าไรไม่รู้รักเธอน่าดู Tree Bright
สวัสดีค่ะ ค่ะมาสมัครเพราะว่าจะให้น้องให้ลูกสาวได้ดูการ์ตูนค่ะ ได้ฝึกความรู้รอบตัวไปในตัวด้วยเพราะตอนนี้เขาเพิ่งจะสองขวบ จะได้เรียนรู้อะไรเยอะๆในอินเทอร์เน็ตด้วยค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ แล้วก็ภูมิใจที่มีของแถมให้ แล้ววันนี้ก็ตั้งใจมาค่ะ ตั้งใจมาที่จะสมัครเพื่อน้องค่ะ
โอ้โห พี่โอ๊ตลูกค้าสาขานี้นะครับ น่ารักมากครับ ติดตั้งอินเทอร์เน็ต Tree Broadband ให้กับลูกสาวใช้ด้วยนะครับ ตามแบบมาดูกันอีกสาขาหนึ่งเลยดีกว่า ว่าเขาจะมีความสนุกสนานตื่นเต้นเท่ากับสาขานี้หรือเปล่า ตามแบบมาเลยครับ
Tree Broadband
เอ๋พี่โอ๊ตตอนนี้นะครับแบบก็มาอยู่สถานที่ที่ สอง แล้วนะครับ ก็คือ
โลกจะมีเพียงเธอ
Lotus แครายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าบูธ
ที่เป็นสุขใจ
Tree Broadband ข้างในเขามีกิจกรรมพิเศษอะไรกันมาบ้างนะครับ
จะไม่ยอมให้ใครทำให้ไว้วันแค่อยากมีเพียงเราเท่านั้น
ตามแบบมาเลยดีกว่า
คู่กันเสมอ รักเธอ รักคนเล่นเน็ตเธอเก็ตใช่ไหมทำด้วยหัวใจ Love you รักมีไม่หมดเท่าไรไม่รู้รักเธอน่าดู รักคนเล่นเน็ต
สวัสดีค่ะ ทีบอร์ดแบรนด์โลตัสแครายยินดีให้บริการค่ะ
โลกจะมีเพียงเธอที่เป็นสุขใจจะไม่ยอมให้ใครทำให้ไว้วันแค่อยากมีเพียงเราเท่านั้น คู่กันเสมอ รักเธอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อ เอ็ม ซี กระต่ายค่ะ
วันนี้ feedback เป็นไงบ้างครับ
สำหรับวันนี้นะคะ feedback ดีมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าที่บูธของ Tree Broadband นะคะมีลูกค้าที่เข้ามาเช็คพื้นที่ในการติดตั้งอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็รวมไปถึงค่ะวันนี้เข้ามาสมัครแพ็กเกจกันเยอะมาก ๆ เลยทีเดียวพี่ๆเนี่ยรับลูกค้ากันทั้งวันเลยค่ะ
ครับ แล้วโปรโมชั่นเป็นไงบ้างครับ โปรโมชั่นของ Tree Broadband วันนี้
สำหรับวันนี้ต้องบอกเลยว่าโปรโมชั่นดีมากๆ ใครที่สนใจเนี่ยต้องรีบสักนิดหนึ่งเพราะว่ายังเป็นราคาเดิมค่ะ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แต่ว่าให้ความเร็วอินเทอร์เน็ตสูงถึง สิบ เมกเลยทีเดียว แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยวันนี้นะคะฟรีค่าติดตั้งด้วย แล้วก็ฟรีค่าธรรมเนียมแรกเข้า ต้องบอกเลยว่าถ้าใครสนใจรีบนิดหนึ่งนะคะ
โอเคครับงั้นก็ขอขอบคุณ เอ็ม ซี กระต่ายมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในบูธกันดีกว่าครับ ว่าเขามีลูกค้าเยอะขนาดไหนครับ
รักคนเล่นเน็ตเธอเก็ตใช่ไหมทำด้วยหัวใจ Love you รักมีไม่หมดเท่าไรไม่รู้รักเธอน่าดู รักคน
อ่าคือว่าวันนี้ที่มาสมัครก็นี่เพื่อมาให้ลูกได้ ไว้ค้นคว้าหาข้อมูลเกี่ยวกับการศึกษาและเพื่อความเพลิดเพลินเล่นเกมเพื่อความสะดวกของลูกชายฮะพนักงานทุกคนนี่รู้สึกว่าให้ความสนใจเป็นกันเอง ในความสมัครหรือความชี้แจงหรือให้ข้อมูลเกี่ยวกับ อะไรต่อมีอะไรดีมากเลยฮะ ก็อยากจะให้ลูกค้าทุกคนที่ได้ฟังแล้วก็ ยินดีมาสมัครที่นี่ฮะ ขอบคุณมากครับ
รักเธอน่า
ครับพี่โอ๊ตสำหรับวันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นภารกิจของมันลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครั้งหน้าแบบจะพาไปติดตามกิจกรรมดีๆของ Tree Broadband ที่ไหนอย่าลืมรอดูกันนะครับสำหรับวันนี้ขอส่งหน้าที่ต่อให้พี่โอ๊ตนะครับบ๊ายบาย
ขอบคุณน้องบอมแบมมากเลยนะคะสำหรับการรายงานสดสถานการณ์ข่าวกิจกรรมของ Tree Broadband ตลอดทั้งวันนี้ค่ะ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่พลาดช่วงเวลาพิเศษนี้ไป คุณสามารถเข้ามาติดตามชมภาพบรรยากาศของเราได้ค่ะ ทั้ง ดับเบิลยู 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 ดอท สาม บี บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สำหรับวันนี้นะคะ โอ๊ตและสำนักงานข่าว Tree Broadband ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
คนเล่นเน็ต เธอ get ใช่ไหมทำด้วยหัวใจ Love you รักมีไม่หมดเท่าไร